อยู่ที่ชุมชนไก่จ๋านะคะ นอกจากเสียงไก่งวง <laughs> ก่อนหน้านี้ก่อนที่ทุกคนจะเห็นคือมีฝูงต้องเรียกว่าฝูงเลยนะฝูงลูกไก่บราห์ม่าเนี่ยประมาณสัก10กว่าตัวได้เลยนะสองตัวเนี่ยเขาเป็นตัวผู้บางทีเขาก็มีไล่ตีกันบ้างจริงๆแล้วมันคือเทคนิคในการเลี้ยงอย่างหนึ่งทำให้โครงสร้างเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนต้องขอสารภาพตรงๆเลยว่าแฟนของเขาได้เสียชีวิตไปนะคือมันจะบอกไงเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะฉะนั้นตอนที่เขาเข้ามาแรกๆเขาก็จะกลัวกลายเป็นเด็กมีปัญหาอยู่ตัวเดียวอยู่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเด็กมีปัญหานะคะและนี่นะคะก็คือไฮไลท์สุดๆของมินที่จะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
สำเพ็ง โบ๊เบ๊ Blue เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาอัปเดตชุมชนไก่จ๋ากันค่ะ ที่สำคัญวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูห้องอนุบาลไก่ที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง และตอนนี้เรามาอยู่ที่ชุมชนไก่จ๋านะคะ นอกจากเสียงไก่งวง <laughs> ร้องดังขนาดนี้แล้ว นี่คือกรงท้ายสุดนะ ตอนนี้เรามีลูกไก่บราห์ม่าอายุประมาณสัก 2-3 เดือนได้แล้วนะ ไซส์ขนาดนี้กำลังน่ารักมากๆเลยทำไมถึงมีตัวเดียวมินต้องขอเกริ่นเลยว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ทุกคนจะเห็นคือมีฝูงต้องเรียกว่าฝูงเลยนะฝูงลูกไก่บราห์ม่าเนี่ยประมาณสัก10กว่าตัวได้เลยนะ คืออยู่ในกรงเนี้ยด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยน้องๆเขา ย้ายบ้านไปหมดแล้ว <laughs> ตัวนี้นะคะที่มินมองไว้นะคือเป็นแบบค่อนข้างหุ่นจะแบบใช้ได้เลยค่อนข้างตัวใหญ่หางดกมินว่าน่าจะเป็นเพศชายนะเพราะว่าดูจากโครงสร้างอนาคตเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเขาจะตัวใหญ่แค่ไหนสีเขาจะเป็นสีแบบไหนนะต่อมาค่ะทุกคนเราก็มาเจอตรงนี้เลยเดี๋ยวมินอาจจะต้องแยกน้องออกจากกันนะคะเพราะว่าเจ้าสองตัวเนี่ยเขาเป็นตัวผู้บางทีเขาก็มีไล่ตีกันบ้างทางที่ดีคือเราอาจจะแบบกรงนึงเนี่ยมีตัวผู้แค่1ตัวแล้วก็นอกนั้นเนี่ยตัวเมียเลยจะอัดไปสัก3ตัวมินว่าตัวเมีย3ตัวก็กำลังใช้ได้นะถ้าเยอะกว่านี้มันน่าจะแบบแน่นๆเนอะและต่อมานะคะก็เป็นไก่นี่เลยค่ะเจ้าชายโสดชายโสดเลย <laughs> เป็นตัวผู้ยังโสดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมินจะเอาแฟนเขาเนี่ยเข้ามาเป็นคู่ของเขานะสีตัวนี้นะคะเรียกว่า Dark Silver หัวขาวๆตัวออกจะแบบดำๆนิดนึงหน่อยนะหางดกสวยงามมากหุ่นดีมากเลยนะคะตอนนี้ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมชายโสดเนี่ยอยู่ตัวเดียวดูทางเหงาๆนะจริงๆแล้วมันคือเทคนิคในการเลี้ยงอย่างหนึ่งทำให้โครงสร้างเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนการที่เขาได้อยู่คนเดียวนะคะจะทำให้โครงสร้างของเขาเนี่ยใหญ่ได้เต็มที่เลยแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้คู่กันแล้วนะคะมีคู่แล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดในการเจริญเติบโตนะเพราะฉะนั้นแล้วมินอยากจะ up size ให้น้องตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอนาคตจะใหญ่ได้แค่ไหนนะคะต่อมากันเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้ก็คือสี gold มินต้องขอสารภาพตรงๆเลยว่า แฟนของเขาได้เสียชีวิตไปนะคือมินจะบอกไงเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแม่ไก่ได้ทำการกกไข่อยู่ตอนนั้นมีไข่อยู่2ใบนะก็โกใช้เวลานานมากเลยรู้ว่าอีกทีหนึ่งคือน้องลุกมากินอาหารก็กินอยู่ดีๆนะวันนั้นก็ยังเห็นวิ่งเล่นแต่พอตอนเช้ามินมาดูอีกทีนึงอะน้องเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆตรงที่ให้อาหารไก่แล้วลักษณะคือหน้าตาเขียวเขียวไปหมดเลยนะเหมือนหายใจไม่ออกอะถามจากผู้รู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าน้องน่าจะติดคอแล้วก็เสียชีวิตซึ่งมินเศร้ามากจริงๆทุกคนจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่มันก็ไม่ขำอะเพราะว่าเราก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กเนอะแล้วจนโตแล้วเขาก็กำลังได้ไข่ได้แบบมีคู่อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเสียชีวิตไปน้องตัวนี้เลยเป็นพ่อม่ายอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมินก็จะหาคู่มาให้เขาตอนนี้น้องก็ปรับตัวอะไรแบบไม่เหงาแล้วก่อนนั้นเนี่ยก็จะมีซึมๆนิดนึงเหงาๆอะไรตอนนี้ก็เริ่มปกติแล้วนะคะและต่อมานะคะก็คืออันนี้เป็นบอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ซึ่งมินก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะคะแบบดูโครงสร้างแล้วน่าจะเป็นตัวเมียเป็นสี dark silver หรือเปล่าอันนี้มินก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแล้วก็ต้องรอน้องโตมาอีกนิดนึงถึงจะแบบดูสีออกนะคะ มากรงสุดท้ายนะคะก็คือน้องไก่โปแลนด์ของเรานะคะตอนนี้มีอยู่กันได้4ตัวตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย3ตัวซึ่งแบบมินเลี้ยงตลกมากเลยอันนี้คือมินเลี้ยงขำๆแบบเล่นๆสนุกๆนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมินอ่ะชอบไก่โปแลนด์มากๆแต่ว่าอยากเลี้ยงแบบเลี้ยงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมีให้เขาเลือกค่ะว่าตัวเมียเขาอยากจะได้สีไหนมีทั้งสีดำสีขาวแล้วก็สีชามอยนะตัวน้องที่เล็กสุดนะคะก็คือน้องสีขาวอยู่ตรงนู้นเสียดายนิดนึงเพราะว่าน้องหางเบี้ยวไปหน่อยนะทุกคนนะมินเอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆไม่ได้เลี้ยงรวมกับพี่ๆเขาเพราะฉะนั้นตอนที่เขาเข้ามาแรกๆเขาก็จะกลัวกลายเป็นเด็กมีปัญหาอยู่ตัวเดียวอยู่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเด็กมีปัญหานะคะไม่ค่อยเล่นกับใครนะทุกคนนะมีแต่พี่ๆไปเข้าไปหาเขาแต่เขาจะไม่เข้าหาใครเลยก็ดูตลกๆดีเหมือนกันนะทุกวันนี้มินเองมองเขามินก็ยังหาลูกตาเขาไม่เจอทุกคน และนี่นะคะก็คือไฮไลท์สุดๆของมินที่จะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะแบบพูดซะตื่นเต้นเลยคือวันนี้มินจะพาทุกคนเข้าไปดูกรงอนุบาลไก่จ๋าที่เพิ่มมา2กรงด้วยกันนะเต็มห้องหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และนี่นะคะก็คือกรงที่เพิ่มมานี่ทุกคนดูออกไหมว่ากรงไหนเพิ่มมินว่าทุกคนน่าจะดูออกเพราะว่าสีไม่เหมือนกัน <laughs> จริงๆมินถามเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าพอดีมันอยู่ที่ไม้คือไม้มันมาไม่เหมือนกันสีมันเลยไม่เหมือนกันตู้กกอันเนี้ยนะเขาสามารถที่จะปรับแสงไฟให้อ่อนได้นะแล้วก็ให้สุดได้เลยสายเนี่ยสามารถที่จะปรับให้เตี้ยลงหรือว่าจะให้สูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้แล้วก็กล่องตัวนี้สามารถยกออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดได้ด้วยข้างล่างคืออึน้องเดี๋ยวมินจะใส่ หนังสือพิมพ์ไว้ตรงนี้ด้วยนะก็เวลาอึเยอะๆแล้วก็เคลียร์แล้วก็ใส่อันใหม่ พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยของน้องอึบ้างนะค่อยๆทำความสะอาดกันไปจริงๆแล้วกรงอนุบาลไก่เนี่ยมีจะทำความสะอาดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะทุกคนคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมินได้เพิ่มตู้มาเยอะแยะอะไรขนาดนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะดูแต่ละกรงเนี่ยไม่ได้มีลูกไก่เลย ที่มีลูกไก่นะก็จะมีแค่ตู้นี้นะคะแล้วก็ตู้ล่างนี้นะมีแค่2ตู้แต่ทำไมมินต้องขนมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้จริงๆถ้าอยู่กันพอมินคงไม่เพิ่มทุกคนนะก่อนหน้านี้คือเต็มหมดเลยทั้ง4ตู้นี้เต็มหมดเลยนะทุกคนคือไม่มีที่แล้วแล้วก็อย่างที่มินบอกค่ะว่าน้องเขาอยู่ไซส์ไหนเราก็ต้องแบบแยกเขาให้อยู่ไซส์แบบใกล้ๆเคียงกันถ้าเกิดว่าโดดไซส์กันไปเนี่ยน้องก็จะมีการทำลายร่างกายกันเพราะฉะนั้นตู้ก็ไม่พอเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไข่เยอะมากเยอะมากแล้วทำไมไปไหนกันหมดนะพอถึงวัยที่ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยมินก็จะย้ายเขาไปอยู่กรงท้ายสุดเลยนะคะก็คือให้เขาลงดินและให้เขาแบบได้กินได้หาเองได้แบบเล่นได้วิ่งได้เต็มที่จะได้แข็งแรงนะคะเอาพูดแบบง่ายๆเลยนะพอมินได้ลงคลิปทำคลิปไปเนี่ยมีผู้สนใจที่เขามาติดต่อหลังไมค์นะหลังไมค์ <laughs> ว่าเขาสนใจในลูกไก่บราห์ม่าแล้วก็ได้มาถึงฟาร์มมาดูทั้งพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ได้ดูเด็กๆด้วยเขาก็สนใจแล้วก็กวาดกันซื้อกันไปแล้วก็ย้ายบ้านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยไม่เหลือเลยลูกไก่แต่ว่าเหลือแค่นี้ค่ะอ่ะตรงนี้ก่อนอันนี้คือลูกไก่บ้านนะที่มินเอามาเลี้ยงเอาไว้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าแม่ไก่เขาไล่จิกเด็กๆเห็นแล้วแบบหูหดหูเลยคือแม่ไก่ไม่เลี้ยงแล้วเขาก็ไล่แบบทำร้ายมินก็เลยอ่ะมินมากกไว้ให้ก่อนละกันเดี๋ยวเขาโตแล้วมินก็คงจะปล่อยธรรมชาตินะคะคงไม่ได้อยู่ในเล้าอะไรอย่างนี้ที่เราเหลือตอนนี้ที่เหลือเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมีเจ้าพิการอยู่ตัวหนึ่งทุกคนตัวนี้เดี๋ยวมินจะเลี้ยงเขาเองนะก็คือตัวนี้จะพิการขาเขาฉีกอย่างนั้นแล้วอีกตัวหนึ่งลูกไก่โปแลนด์นะจากฟาร์มเราเองเนี่ยแหละค่ะสีชามอยนะตัวนี้กำลังน่ารักเลยนะคะก็เกิดจากที่นี่นะคือตอนนี้นะเท่ากับว่ามินมีลูกไก่บราห์ม่าอยู่ตัวเดียวนะก็คือตัวที่พิการตัวนี้นะขาของเขาไม่ปกตินะคะเพราะขาเขาแบบฉีกตอนแรกมินคิดว่าน่าจะไม่รอดนะแต่ว่าเขาแข็งแรงมากทุกคนคือหลายคนอาจจะถามว่าแบบในตู้หนึ่งเนี่ยมินจะเลี้ยงลูกไก่เอาไว้ประมาณกี่ตัวนะคือมันแล้วแต่คอกสมมติว่าคอกหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด10ตัวมินก็จะให้อยู่กันไปก่อนเด็กๆนะโยนไปเลย10ตัวในนี้พอเขาเริ่มโตมินก็จะแยกละ5 5ถ้าเกิดไม่มีที่ก็ต้องพยายามให้เขาอยู่ด้วยกันไปก่อนจนกระทั่งถึงอายุประมาณสักเดือนกว่าๆมินก็จะให้ลงดินไปนะในคอกที่ผ่านมาเนี่ยรวมๆกันเนี่ยลูกไก่บราห์ม่าอยู่ประมาณสักเกือบ20ตัวได้นะยังไม่ทันโตนะน้องๆก็โดนย้ายบ้านกันไปหมดแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจกับลูกไก่บราห์ม่าจริงๆเดี๋ยวมินจะให้ทุกคนมาดูนี่นะคะอันนี้ก็คือคอกต่อมานะที่รอเกิดนะทุกคนก็จะมีไก่บราห์ม่าแล้วก็ไก่โปแลนด์นะซึ่งมินจะบอกว่าไก่โปแลนด์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคิดอยู่ว่ามินอาจจะต้องซื้อตู้กกอันใหม่ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ตู้กกไข่ <laughs> ก็สามารถติดต่อมินมาได้นะขอบคุณค่ะการทำความสะอาดกรงไก่ของมินสัปดาห์หนึ่งอาจจะ2ครั้งนะคะก็คือจะมีครั้งเล็กแล้วก็ครั้งใหญ่เลยอาหารที่เราให้มินก็จะแบ่งออกมาเป็นกระป๋องเล็กๆแบบนี้นะเรียกกระป๋องเลยเป็นถังเล็กๆแบบนี้นะคะก็จะมีหลายถังเลยมีน้องเป็ดน้องอะไรอีกเราก็ขนกันไปให้นะคะตอนหลังเนี่ยไก่เราเริ่มโตกินเยอะแถมหลายๆตัวแบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวมินก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นถังนี้นะทุกคนอนาคตไม่รู้ว่าจะต้องเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้คือเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเขาเรียกว่า up level ได้เลยนะและนี่นะคะก็คือที่อัปเดตคือเรามีตู้เพิ่มนะทุกคนนะมินรู้สึกขอบคุณทุกๆท่านมากเลยที่ให้ความสนใจในเรื่องไก่สวยงามไม่ว่าจะเป็นไก่บราห์ม่า ไก่โปแลนด์หรือว่ามินิโคชินนะคะที่ทุกคนแบบมีการตอบรับกับมินแบบเปลี่ยนประสบการณ์กันต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆท่านที่สนับสนุนมินโดย มาโดยตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งไก่ทั้งนกทั้งเป็ดถ้ามินมีเคล็ดลับอะไรดีๆหรือว่ามีความรู้อะไรที่มันแบบแปลกใหม่เนี่ยรับรองค่ะว่ายังไงมินต้องเอามาแชร์กับทุกๆท่านแน่นอนค่ะและถ้าใครนะคะสนใจลูกไก่บาม่าน่ารักน่ารักนะคะก็เข้ามาในเพจนี้ได้เลยค่ะชุมชนไก่บาม่าตรงนี้นะสนใจก็เข้าไปคุยได้นะคะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องอำลากันอำลาเลยและนี่นะคะก็คือการอัปเดตชุมชนไก่จ๋าว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะส่วนหลังบ้านนะคะยังไม่ได้เริ่มทำเลยทุกคนพอดีมินขอย้ายโครงการมาทำภูเขามาทำป่ายุโรปก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวตรงนี้ขอเบรกเอาไว้นิดนึงก่อนนะคะคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงไก่แล้วกันเนอะว่าในอุปกรณ์ไก่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่อันนี้คือมินก็บอกคร่าวๆแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาชุมชนไก่จ๋านะมินก็จะแบบบอกหมดทุกอย่างไม่มีกักเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้มินต้องขอลาไปก่อนละกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้ปินไปก่อนค่ะ